สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ ผมวันนี้ผมยืนอยู่ที่ ตำบลเขาขาวอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ผมมาส่งมอบรถ แอล ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก เอฟ วี นะครับ รถรุ่นนี้ส่งมอบให้ลานน้องสองน้องแป๊บ นะครับ พื้นที่เขาขาวนะครับ ทีมงานท่านใดนะครับ มีลานปาล์มมีปาล์มนะครับ สนใจจะมาซื้อมาส่งปาล์มที่นี่ก็เชิญได้เลยนะครับ ก็บังเอิญว่ารถเก่าของน้องเขาเสียนะครับ ก็เลย เลือกมาหลายรุ่นนะครับ มาจบปิดท้ายอยู่ที่ แอล ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก เอฟ วี ของ XCMG นะครับ โดยผม เจน XCMG OCR Thailand เป็นผู้ให้ข้อมูลและก็จำหน่ายมานะครับ ก็ทีมงานท่านใดสนใจนะครับ โทรมาที่ผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านนะครับ วันส่งมอบนะครับ เราจะมี gift set นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว OCR Thailand นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นชุดของขวัญนะครับ อ่า แล้วก็ด้านหลังจะเป็นคู่มือนะครับ มี ร่มของ OCR ตัวนี้เป็นชุด gift set ที่นำมาให้ลูกค้า แล้วก็จะมี ลังเครื่องมือนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็น ใส่เงินได้สบายนะครับ ได้ประมาณสักยี่สิบล้านนะครับ ก็อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในลังนะครับ ก็เครื่องมือต่างๆ แล้วก็ประแจนะครับ มาที่รถบ้างนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ แอล ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก เอฟ วี พื้นนะครับ สูงจากพื้นข้างถึงสลักบงกีนะครับ อยู่ที่ สามจุดเจ็ดสาม เมตรนะครับ บงกีเฉพาะส่วนทึบ นะครับ ขนาดความจุ หนึ่ง คิวพอดีนะครับ ทีมงานท่านใดจะเสริมเพิ่มเติมก็รับได้ รถรุ่นนี้ ออกแบบไว้สำหรับตักหินดินทรายนะครับ ถ้าเป็นหินดินทรายนี่ ตักได้สิบล้อรั้วสี่เส้นได้สบายนะครับหกล้อก็สบายนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วสามารถตัก ปาล์มสินค้าทางการเกษตรได้ด้วยนะครับ ถ้าหินดินทรายหนึ่งคิวก็อยู่ประมาณตันสองถึงตันห้า รับน้ำหนักได้สบายนะครับ ฉะนั้นแต่ถ้าเอามาตักปาล์มต่อบุ้งกีอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลนะครับ ก็ ถ้าทีมงานท่านใดสนใจจะเสริมเพิ่มเติม ถ้ามาตักปาล์มก็ได้สบายนะครับ แล้วก็ ขนาดยางนะครับ ตัวนี้ ยางจะเป็นยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบหกนะครับ ตัวนี้รุ่นยางนะครับ สังเกตของเรานะครับ ถ้าไปซื้อรถตักที่อื่น ยางอาจจะเก่าหน่อย แต่ของเรานี่มาถึงเดือนหรือสองเดือนขับส่งมอบได้แล้วนะครับ หนวดยางยังแข็งปักนะครับ ดึงไม่ขาดเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถรุ่นใหม่นะครับ ผลิตจากจีนแล้วก็ส่งมาที่เราเลยนะครับ มีทีมงานท่านใดนะครับ สนใจจะเปิดลานปาล์มอยู่ หรือ ธุรกิจ วัสดุก่อสร้างนะครับ สนใจรถตักอย่าลืม XCMG นะครับ โทรมาที่ผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ ฝากขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเฟซในเพจ ใน YouTube นะครับหรือใน ไลน์ นะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับผมพามาชมด้านข้างนะครับตัวนี้ เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับถ้าเกิดหลายท่าน นำไปใช้ที่มีฝุ่นเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานใดๆที่มีฝุ่นเยอะหรือหินดินทรายตัวนี้เราต้องเป่าล้างบ่อยๆนะครับแล้วก็ ยางต่างๆนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์ล็อกอยู่ ครับ ก็ บังเอิญเดี๋ยวเปิดกุญแจแป๊บนึง นี่ครับ ผมนำมาให้ดูเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับ หม้อน้ำระบายแล้วก็คอมเพรสเซอร์ระบายความร้อนนะครับถือว่า เหมาะสมกับงานที่ ใช้งานตักหินดินทรายวัสดุก่อสร้างหรือลานปาล์มที่ตักวันหนึ่งถึงสามพ่วงนะครับก็ใช้งานได้สบายหลายท่านใช้อยู่นะครับนี่ แล้วก็มาดูเครื่องยนต์นะครับ ส่วนภายในนะครับ ภายในของเราจะมีพัดลม อ่าเชิญมา ภายในของเราจะมีพัดลมนะครับมีพัดลม มีแอร์นะครับแล้วก็ของเราจะติดฟิล์มส่วนใหญ่เราจะติดฟิล์มด้านหน้า สี่สิบด้านข้างนะครับด้านหลัง เราจะติดไว้หกสิบนะครับถือว่า ใช้งานได้สะดวกนะครับคนขับ สะดวกสบายนะครับขาดอย่างเดียวครับเครื่องเสียงเดี๋ยวหาลำโพงมาติดเองนะครับทีมงานท่านใดนะครับแล้วก็จะมีถัง ไฮดรอลิกถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแล้วก็ สิ่งที่จำเป็นรถตักนะครับท่านใดซื้อรถตักของเราไปทุกยี่ห้อแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่า เราเป็นเหล็กต่อเหล็กนะครับเวลาทุกวันที่ใช้หรือ ความบ่อยครั้งในการอัดจระบีเราต้องอัดจระบีเป็นของใหม่ไปเปลี่ยนของเก่านะครับถ้าเราทิ้งไว้นานๆนะครับ เหล็กต่อเหล็กมันจะสึกหรอเร็วนะครับเวลา ขับเคลื่อนมันจะมีเสียงดังนะครับเราใช้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับโดยเฉพาะของเรานี่เน้นอัดจระบีทุกจุดทุกข้อนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเหล็กหรือรถของเรานะครับแล้วก็ รถของเรานะครับรถนี้ แอล ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก เอฟ วี รับประกันหนึ่งปีนะครับหรือ สองพันห้าร้อย ชั่วโมง อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับทีมงานท่านใดซื้อรถไปของเราไปนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเรามีทีมงานที่ service ทั่วประเทศไทยอยู่ประมาณ ห้าสิบ ทีมนะครับ ซื้อรถของเราย้ายไปย้ายที่ไหน แจ้งพิกัดของเรามาเราเข้าไปสวิตให้ถึงที่นะครับ เข้าศูนย์บริการหรือช่างเข้ามาตรวจเช็คทุก สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ถ้าถึงรอบแล้วติดต่อมาที่ผม หรือเบอร์โทรหนังหลังนามบัตรผมนะครับ ทุกท่านโทรมาปั๊บหัวหน้าช่างจะติดต่อ แล้วจัดระเบียบจัดคิวเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากการรับประกัน เราก็เข้าศูนย์เราเข้าเช็คให้มันได้เหมือนเดิมทุกที่นะครับไปอยู่ที่ว่าถึงรอบหรือยัง หรือลูกค้าสะดวกจะสั่งอะไหล่ของเรามานะครับ แล้วมาเปลี่ยนเองก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG หรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG นะครับ โทรมาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่าน และก็ เราไม่จำเป็นต้องไปเจอหน้ากันก่อนนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ เป็นกำลังใจให้กันท่านใดที่มีแนวโน้มนะครับ หรือเว้นระยะห่างระหว่างกันนะครับ ตอนนี้ติดต่อผ่านโทรศัพท์ผมก่อนนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ และเซฟเบอร์ขึ้นไลน์ติดต่อผ่านไลน์กันก่อนนะครับ เราบางครั้งหลายท่านเจอกันณวันส่งมอบนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ง่ายนะครับ โซเชียลเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการหรือเข้าไปดูแลพื้นที่ได้ดีขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG หรือสินค้าผลิตภัณฑ์ใดของ XCMG โทรมาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทั้งในเฟซในเพจนะครับ YouTube แล้วก็ใน ไลน์ นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ มีอะไรให้ผมให้ข้อมูลหรือติชมใดๆนะครับ โทรมาหาผมได้ หรือติดต่อผ่านไลน์ก็ได้นะครับ ผมยินดีตอบทุกท่านนะครับ หากไม่ได้รับ ผมจะโทรกลับนะครับ หลังจากที่มีเวลานะครับ ขอบคุณมากครับผม